คู่รักในชุดทักซิโดสีดำและชุดเจ้าสาวสีขาวสะอาดกำลังยืนถ่ายรูปพรีเวดดิ้งเหมือนคู่อื่นๆ เว้นแต่ฉากหลังที่แปลกตา เพราะเป็นกองขยะหลากสีและมหึมาในเมืองผูหลี่ เทศมณฑลหนานโถทางตอนใต้ของไต้หวัน
其实本来一开始只是想说偷偷摸摸的在铁门外面拍个照，不要影响人家工作。
นี่คือไอริสซู นักรณรงค์ของ Greenpeace องค์การเพื่อสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยคู่หมั้นของเธอ
但是在拍照过程中，其实我们已经
เหตุผลที่ทั้งคู่ตัดสินใจเลือกถ่ายพรีเวดดิ้งหน้ากองขยะ มาจากความตั้งใจที่อยากสร้างการตระหนักรู้เรื่องขยะให้กับสังคม แม้ไต้หวันจะมีอัตราขยะที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง
其实像垃圾啊、塑胶还有气候，它都是环环相扣的。所以希望大家在重视到垃圾问题的同时，也可以注意到它背后造成的碳排放。那还是希望大家源头减塑啦，就是可以的话，帮我们自己带环保餐具、带环保杯、带自呃自己的容器，然后尽量减少过度消费，减少一次性的塑胶，都会对环境有帮助。
งานวิวาห์ของทั้งคู่ที่จัดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ภายใต้แนวคิดงานแต่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในวันงาน บรรดาแขกเหรื่อได้รับการ์ดเชิญพร้อมกับคำขอให้พวกเขานำภาชนะส่วนตัวมาเอง เพื่อนำอาหารกลับบ้าน หากมีอาหารเหลือ งานแต่งของคู่รักนักสิ่งแวดล้อมกลายเป็นไวรัล และสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก แต่นอกจากความฮือฮาแล้ว งานแต่งของไอริสซูยังเป็นการสะท้อนวัฒนธรรมและนโยบายการจัดการขยะของไต้หวัน ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่จัดการขยะได้ดีและสะอาดที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ที่มีลักษณะเป็นเกาะ และมีความเจริญไล่เลี่ยกัน ความสำเร็จในวันนี้มีเบื้องหลังที่ยาวนานและต่อเนื่องหลายสิบปี ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไต้หวันถูกตั้งฉายาว่าเป็นหนึ่งในสี่เสือของเอเชีย ร่วมกับเกาหลีใต้ ฮ่องกง และสิงคโปร์ เนื่องจากเป็นประเทศที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วมากกว่าร้อยละเจ็ดต่อปี นี่นำไปสู่การโยกย้ายของประชากรเพื่อเข้ามาแสวงหาโอกาสในกรุงไทเปเมืองหลวง แต่สิ่งที่ตามติดเป็นเงาหลังการพัฒนาประเทศอย่างก้าวกระโดด คือขยะปริมาณมหาศาล กองขยะ หนู แมลง กลิ่นไม่พึงประสงค์แฝงตัวอยู่ทั่วทุกมุมเมือง สะท้อนปัญหาการจัดการขยะแบบดั้งเดิม ที่ไม่รองรับกับการขยายตัวของประชากร ในเวลานั้น ทางการให้ประชาชนนำขยะไปทิ้งตามถังที่ตั้งไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อรอให้รถขยะมาเก็บ ไม่มีการแยกขยะ และทั้งหมดถูกวางกองทับกันไปมา จนทำให้ไต้หวันถูกตั้งฉายาว่าเป็นเกาะขยะ นี่ทำให้รัฐบาลไต้หวันต้องหามาตรการเร่งด่วนเพื่อจัดการกับขยะจำนวนมหาศาล รัฐบาลไต้หวันตัดสินใจแก้ปัญหานี้ด้วยการเก็บถังขยะที่เคยวางอยู่ทั่วทุกมุมเมือง คงไว้แค่ในสถานที่สำคัญเช่นรถไฟฟ้าใต้ดิน ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็มีเพียงถังขยะใบเล็กๆเท่านั้น หลังจากนั้น ทางการไต้หวันได้ขายถุงสำหรับทิ้งขยะโดยเฉพาะ สามารถใส่ขยะได้ตั้งแต่ สาม ลิตรไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตร หากไม่ใช่ถุงขยะจากทางการ รถขยะก็จะไม่รับทิ้ง ถ้าที่ไหนมีขยะมาก ก็ต้องซื้อถุงมากขึ้นตามไปด้วย และนี่หมายถึงรายจ่ายในการกำจัดขยะที่มากขึ้น แต่ถ้าต้องการลดค่าใช้จ่ายจากการทิ้งขยะ วิธีที่ง่ายที่สุดคือการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง โดยเฉพาะขยะรีไซเคิล เพราะขยะประเภทนี้จะสามารถใส่ถุงประเภทใดก็ได้ และรถขยะก็จะรับทิ้ง หมายความว่าค่าใช้จ่ายก็จะลดลง นี่คือกลวิธีที่รัฐบาลไต้หวันใช้เพื่อสร้างการตื่นตัวในการแยกขยะ และลดการสร้างขยะให้กับประชาชน กระบวนการเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่ทางการไต้หวันเพิ่งลงมือทำ สิ่งนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อช่วงทศวรรษที่แล้ว สะท้อนความตั้งใจอันแน่วแน่ในการทำให้ไต้หวันหลุดพ้นจากชื่อเกาะขยะ รัฐบาลไต้หวันได้ทำกระบวนการจัดการขยะแบบต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ตั้งแต่การเริ่มปลูกจิตสำนึกและการให้ความรู้ในโรงเรียน ไปจนถึงการแปรรูปขยะรีไซเคิลในโรงงาน ที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในกรุงไทเป ทุกเช้าวันอังคารและวันศุกร์จะเป็นวันที่เรียกว่าวันรีไซเคิล ก่อนที่เด็กๆจะเริ่มเรียนวิชาแรก เด็กๆจะได้เรียนรู้และฝึกแยกขยะ โดยกิจกรรมนี้จะใช้เวลาเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น ถังขยะวางเรียงรายหลายใบ พร้อมป้ายแปะระบุประเภทของถังอย่างชัดเจน ตัวแทนนักเรียนห้องละ สองถึงสาม คนต่างเข็น อุ้ม หรือหิ้วถังขยะลงมา หากไม่แน่ใจว่าขยะชิ้นใดต้องใส่ลงในถังประเภทใด เด็กนักเรียนในชุดเสื้อกั๊กเขียว ซึ่งเป็นอาสาสมัคร ก็พร้อมที่จะชี้แนะเพื่อให้ตัวแทนนักเรียนทิ้งขยะได้อย่างถูกต้อง เด็กๆสนุกสนานกับกิจกรรมนี้ แต่ที่มากกว่านั้นคือขยะเหล่านี้ทำเงินได้ หลังจากขยะถูกทิ้งจนครบ พวกมันจะถูกเจ้าหน้าที่เทศบาลนำไปชั่งน้ำหนัก และโรงเรียนจะได้รับเงินตอบแทนตามน้ำหนักของขยะ เงินที่ได้รับนั้นไม่มาก แต่นี่เป็นหนึ่งในมาตรการที่ทางรัฐบาลคิดและออกแบบมาเพื่อปลูกฝังและทำให้เด็กๆเห็นว่า หากกำจัดขยะถูกวิธีก็จะสามารถสร้างเงินได้ อย่างไรก็ดี เส้นทางการลดขยะของทางการไต้หวันไม่ได้จบลงเมื่อขยะเดินทางขึ้นรถ ขยะที่ถูกแยกมาแล้ว จะถูกนำไปเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลในศูนย์รีไซเคิลตามพื้นที่ต่างๆบนเกาะไต้หวัน นี่คือสถานีรีไซเคิลแห่งหนึ่งในไทเปเมื่อปี สองพันสิบสาม พนักงานชายหญิงจำนวนมากกำลังจัดการกับขยะรีไซเคิล เพื่อส่งพวกมันไปแปรสภาพให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ในรูปของเสื้อผ้าอาภรณ์หลากสีสัน รองเท้าทรงสวย ตุ๊กตาน่ารัก ไปจนถึงเป็นตะกร้าที่พร้อมวางขายให้ผู้คนเลือกซื้อ ผ่านมาแล้วกว่า สิบ ปี การรีไซเคิลได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไต้หวัน ผู้คนยังคงแยกขยะที่รีไซเคิลได้ออกมา เพื่อให้คนงานเก็บขยะสามารถนำไปส่งโรงงานรีไซเคิลได้โดยสะดวก Rapid Transition Alliance ซึ่งเป็นองค์การไม่แสวงหากำไรที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างประเทศรายงานว่า ปัจจุบัน ไต้หวันมีอัตราการรีไซเคิลขยะต่างๆได้ถึงร้อยละ ห้าสิบห้า ขณะที่ประชาชนตามเมืองต่างๆ ผลิตขยะลดลงถึงครึ่งหนึ่งของเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน แม้จะประสบความสำเร็จ ไต้หวันยังคงค้นหาวิธีทำให้การกำจัดขยะและการรีไซเคิลง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ทางการไต้หวันตัดสินใจออกกฎหมายแบนการใช้พลาสติกประเภทใช้ครั้งเดียวในกรุงไทเป หัวหน้าแผนกรีไซเคิลทรัพยากร กรมคุ้มครองสิ่งแวดล้อมประจำกรุงไทเประบุว่า แต่ละปีมีขยะพลาสติกในเมืองหลวงถึง เจ็ดสิบหก ล้านชิ้น การออกกฎหมายนี้จะช่วยให้ควบคุมพลาสติกประเภทใช้ครั้งเดียวได้เกือบ หนึ่งพัน ตันต่อปี
台北市的饮料店有两千家，那他们每年使用的一次用塑胶杯有七千六百万个，所以我们从一百从二零二二年的十二月一号开始，我们禁止台北市辖内饮料店使用一次性塑胶杯的话，就等同每年减少了七千六百万个一次用的塑胶杯。这这些塑胶杯的原的塑胶原料重量等同是九百一十二公吨。
การออกนโยบายเช่นนี้เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่า ความสำเร็จบนเส้นทางการจัดการและรีไซเคิลขยะตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมายังไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงของเกาะแห่งนี้ จุดหมายปลายทางที่แท้จริงที่รัฐบาลไต้หวันคาดหวังไว้ คือขยะทุกชิ้นที่ถูกผลิตบนเกาะแห่งนี้จะต้องสามารถเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ เพื่อให้พื้นที่เล็กๆแห่งนี้ปราศจากขยะ และเป็นฟอร์โมซาไอแลนด์หรือเกาะที่สวยงามตามชื่อดั้งเดิมและสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากปราศจากการร่วมมือที่ต่อเนื่องของประชาชนชาวไต้หวัน
หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ